สวัสดีค่ะรูเล็ตกดเองของเราวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ สูตรของเราวันนี้นะ ก็จะตามนี้เลยนะคะพี่คะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะอ่ะไม้แรก ของเราก็จะลงตามนี้เลยนะคะแล้วก็ นี่แบบนี้นะคะ เราจะมาวิเคราะห์กันก่อนนะว่าหมายเลขไหนที่เราจะตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโอเคหมายเลขที่เราจะตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีอยู่นี่สาม หก นะหกหมายเลขเท่านั้นนะคะความเสี่ยงน้อยนะคะความเสี่ยงน้อยแล้วก็เป็นสูตรที่ฉลาดอีกหนึ่งสูตรนะคะพี่คะอ่ะโอเคมีหกหมายเลขนี้นะคะที่เราทำให้เราจะตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเราไปดูว่าสูตรนี้จะทำให้เราหาเงินได้หรือไม่ไปชมกันเลยนะคะพี่คะอืมโปรดใช้วิจารณญาณนะน้องบอกแล้วนะคะก่อนจะเข้าตั้งเป้าไว้เลยนะคะว่าจะเอาเท่าไหร่นะคะไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะนะคะรูเล็ตกดเองของเราเริ่มต้นที่สองบาทเลยนะคะพี่คะ โอเคหมายแรกนะคะลงมาที่หมายเลขหกค่ะ เน่ ไม้แรกลงมาที่หกดำนะคะจ่ายมาที่สี่ห้าศูนย์นะคะเออหมายเลขหกนะนี่เห็นไหมเราคลุมนี่ไว้ด้วยสี่ หกหมายเลขนะเราคลุมหกหมายเลขไว้แล้วก็นี่แล้วก็ใส่โหลนี้ไว้ห้าสิบบาทนะคะแล้วก็จ่ายมาสี่ห้าศูนย์กำไรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับไม้แรกโอเคไม้ไหนยังบวกอยู่นะคะให้กดต่อไปได้เลยนะคะแต่ถ้าไม้ไหนไม่บวกค่อยกดคูณสองเพื่อตามทุนคืนโอเคไหมคะกระดานนี้ไม่มีตัวคูณอีกแล้วนะคะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะคะโอเคไปดูไม้ที่สองค่ะไม้ที่สองลงมาที่หมายเลขหกอีกแล้ว เออลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะพี่คะจ่ายมาอีกแล้วนะจ่ายมาอีกแล้วนะตอนนี้กำไรเราขึ้นไปที่สองร้อยหกสิบแล้วนะพี่ๆคนไหนที่ตั้งเป้าเข้ามานะบอกว่าโอ๊ยจะเอาแค่สองร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยสามารถออกได้เลยนะคะณจุดๆนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นนานนะคะพี่คะอ่ะขอดูไม้ที่สามหน่อยค่ะ อ่าถ้าพี่ๆคนไหนชอบสูตรนี้นะคะก็ตามมาได้เลยที่ลายแทงที่น้องให้ไว้นะคะไม่ชอบสูตรนี้อยากดูสูตรอื่นนะก็ตามไปได้เลยที่ช่องของน้องนะคะไปดูได้นะคะมีเยอะมากนะคะสำหรับสูตรนะออกมาที่หมายเลขยี่สิบสอง นี่เห็นไหมยี่สิบสองดำนี่ก็คือหมายเลขที่เราจะตายนะน้องบอกไปแล้วนะหกหมายเลขเมื่อกี้นะนี่หกหมายเลขนี้นะจะทำให้เราตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือความเสี่ยงที่น้องเหลือไว้นะคะอ่ะโอเคไม้ไหนไม่บวกก็กดคูณสองเพื่อทำทุนคืนนะไม่จะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะอ่าถ้ามีทุนน้อยนะอย่าอย่าลงเยอะนะลงแค่สองบาท สองบาทสามบาทนะเออแต่ละจุดได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะเหมือนน้องก็ได้อ่ะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ นี่ถ้าลงมายี่สิบเอ็ดแดงแบบนี้ถามว่าเราจะเสียหมดไหมเราก็เสียไม่หมดนะแต่ถามว่าเราเสียไหมเราก็เสียนะเพราะเราลงไว้แค่อ่าคลุมสองหมายเลขนะคลุมสองหมายเลขก็จ่ายอยู่ที่ อืม คลุมสองหมายเลขจะจ่ายอยู่ที่สิบเจ็ดเท่าแต่ก็ต้องมาลบทุนอีกนะคะพี่ขาอืมโอเคคูณสองเพื่อตามทุนคืนค่ะขอไม้สุดท้ายนะคะถ้าไม่เข้าไม้นี้เราต้องกลับบ้านมือเปล่าแล้วนะ เออถ้าไม่เข้าไม้นี้เราต้องกลับบ้านมือเปล่าแล้วนะแต่ถ้าพี่ๆคนไหนออกตั้งแต่สองร้อยแรกนะที่น้องได้นะก็คือได้เงินไปใช้เลยนะพี่นะโอเคไม้นี้ลงมาที่หมายเลขสองค่ะ โอเคสองดำนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยโอ้โห ต่อ ต่อลมหายใจได้อีกหนึ่งนะต่อลมหายใจได้อีกหนึ่งนะคะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้ว สุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วนะ หมายเลขสองอีกหนึ่งครั้งเออออกเลยนะ ไม้นี้จะออกแล้วนะคะพี่คะเออโอเคน้องจะเอาเงินไปใช้แล้วเด้อ กำไรของเรามาสำหรับสูตรนี้นะคะที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะพี่ๆคนไหนชอบก็ตามมาได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ